กล่าวถึงดอกบัว ดอกบัวก็เกิดจากโคลนตม ถ้าเปรียบเทียบก็เหมือนความไม่รู้ เมื่อเจริญงอกงาม ผ่านพ้น ผิวน้ำขึ้นมาสามารถที่จะ เป็นดอกบัว ที่สวยงาม สะอาดหมดจด แล้วสามารถเป็นของที่เอาไว้บูชา ในที่สูงเช่นในหิ้งพระ หรือเป็นตัวแทนของสัญลักษณ์ของการกราบไหว้ การเกิดของคนก็มีสองอย่าง อย่างหนึ่งก็เกิด จากครรภ์มารดา อีกทางหนึ่งก็เกิดทางปัญญา การตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าก็ถือว่าเป็นการเกิดอีกครั้งหนึ่ง แต่เป็นการเกิดทางปัญญา องคุลิมาน ก็มีการเกิดสองครั้ง เกิดจากครรภ์มารดาแล้วก็มาเกิด ในใต้ร่มเงาของพระพุทธศาสนา ดังนั้นความหมายของการเกิดเราก็ต้องพัฒนามาให้เข้าใจ ว่ามีการเกิดแบบนี้ก็ได้นะถือว่าเป็นการเกิด เหมือนกันแต่เป็นการเกิดทางปัญญา แล้วพระพุทธศาสนาเน้นในเรื่องของปัญญา ก็ยังมีปัญญาในเรื่องอื่นๆที่สอดแทรก อยู่ในความเป็นจริง ของชีวิตขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในความหมายบางความหมายก็บอกว่าพระพุทธเจ้า เสด็จหนีออกมา เพื่อบวช ในความหมายอีกความหมายหนึ่ง ออกมาต่อหน้าพระราชบิดา พระราชบิดาก็น้ำตานองหน้า ก็ออกมาโดยที่ไม่ได้มีการขัดขวางอะไร อันนี้ก็ยังแยกออกเป็นสองใน ในหนึ่งก็คือ พระราชบิดาคัดค้านทัดทาน อีกอย่างหนึ่งก็คือพระราชบิดาหรือพระประยุรญาติก็ มีความปลื้มปิติ ในการออกบวชของเจ้าชายสิทธัตถะ คือประเพณีโบราณ ถือว่าการบวชเนี่ยเป็นเรื่องปกติ ผู้มีอายุพอสมควร เช่นผู้สูงวัย ก็ผองถ่ายกิจการงานทั้งหลายให้กับ ลูกหลาน เมื่อผ่องถ่ายกิจการให้กับลูกหลานแล้วตัวเองก็ออกมาถือบวช อันนี้ก็เป็นเรื่อง ปกติของคนสมัยนู้น แต่ที่เรารับทราบกันโดยทั่วไปก็ออกจากมาในแนวของการ ที่พระราชบิดามีความหวัง อย่างมากให้เจ้าชายเป็นจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ มีความโน้มเอียงในการที่ เราจะเข้าใจว่า เจ้าชายสิทธัตถะได้เสด็จหนีออกมา ในตอนกลางดึก